ผมมีโปรเจกต์อื่นที่ผมอยากจะได้คือผมอยากได้ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ผมก็เลยเอาขายเวฟบังลมคันนี้ไปให้น้องนัทน้องนัทจะเป็นน้องแถวบ้านผมนี่เองนะครับเดือนแรกที่ผมขายเวฟบังลมคันนี้ไปให้น้องนัทปุ๊บน้องนัทบอกว่าเนี่ยอยากจะใส่ปั๊มโบ้แล้วมีพี่ที่ทำงานด้วยกันกับน้องนัทน่ะเขาเป็นช่างมาก่อนก่อนที่จะมาอยู่อยู่อีสานนะนะก็เลยเอาไปจอดไว้บ้านพี่คนนั้นปรากฏว่าไอ้บ้านพี่คนนั้นเนี่ยไม่มีรั้วครับก็รู้ๆกันนี่ครับตามบ้านนอกอ่ะมันจะมีแบบว่าปัญหาปัญหายาเสพติดเยอะมันก็จะมีแบบว่าคนดีดคนดีดคนหนึ่งเขาก็จะเดิน เดินทั่วหมู่บ้านเพื่อจะหาแบบว่าสินค้าไปขโมยแล้วก็เอาไปขายอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเดินมาเจอไอ้เวฟบังลมของไอ้นัทพอดีมันก็มีกุญแจผีครับมันก็ไล่เสียบรถทุกคันที่อยู่ในบ้านพี่คนนั้นครับปรากฏว่ามันเสียบเวฟบังลมแล้วมันเปิดติดเพราะว่าเวฟบังลมผมอะเบ้ากุญแจมันพังแล้วผมกะว่าจะเปลี่ยนแต่ว่าขายไปก่อนก็เลยไม่ได้เปลี่ยนช่างมันแล้วกันมันก็เลยเปิดกุญแจเวฟบังลมแล้วมันขับกลับบ้านมาเลยทีนี้น้องผมอะมันเลิกงานปุ๊บมันจะไปดูรถมันก็บอกว่าเอ้ยไม่เห็นรถตัวเองรถหาย ก็เลยไปทำการแจ้งความแจ้งตำรวจ ตำรวจก็มาช่วยกันค้นหาอยู่ในบริเวณนั้นนะครับแล้วทีนี้คือมันจะมีป้าคนหนึ่งที่เขาเห็นเหตุการณ์และเขาบอกว่าเนี่ย มันอยู่ในบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มีคดีเกี่ยวกับการลักทรัพย์อยู่บ่อยครั้งตำรวจเขาก็เลยแบบว่าเข้าไปเลยเพราะคิดว่าใช่แน่ๆไม่ต้องใช้หมายของหมายค้นเลยเพราะบ้านเนี่ยบ่อยน่าจะบ่อยก็เข้าไปปุ๊บก็เจอไอ้ตัวคนขโมยไอ้ตัวคนขโมยมันก็ปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่มีนอนอยู่บ้าน ผมนอนอยู่เฮี้ยนเนี่ยครับผมไม่ได้ไปไสเลยนะครับ เขาก็พยายามปฏิเสธทุกทางครับ ไอ้นัทมันก็เดินเข้าไปในบ้านปรากฏว่าไอ้นัทหันไปไอ้นัทเห็นกองผ้ากองหนึ่ง เป็นการปกไว้แบบรีบๆอ่ะมีเสื้อมีกางเกงปกไว้แบบรีบๆมันดูแปลกๆไอ้นัทไปลองเปิดดูผ้าเจอโครงเวฟบังลมที่ไม่มีชุดสีมีแต่โครง เปิดเข้ามาก็อ่านี่ไงชัดแล้ว อยู่นี่ครับตำรวจก็บอกตำรวจมาดูตำรวจก็ล็อกไอ้นั่นเลย ล็อกปุ๊บไอ้นั่นมันก็มันก็มันก็แถวอะ เนี่ยรถผมนะครับเพราะว่าผมเอากุญแจไปเปิดแล้วติดนี่ไม่เชื่อคุณตำรวจเราเอากุญแจไปเปิดดูมันก็ให้กุญแจตำรวจไปตำรวจก็เอาไปเปิด รถเวฟบังลมคันนี้เอ้ยมันก็เปิดติดจริง ไอ้นั่นก็เลยบอกไม่ใช่ครับเบ้ากุญแจรถคันนี้มันพังก็เลยอ่ะพาตัวไปโรงพักแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ไอ้นัทมันก็แบบว่าประกอบชุดสีคืนเพราะว่าชุดสีที่ไอ้คนติดยาแยกอะไรมาเนี่ยมันยังไม่ทันได้เอาไปขายมันแค่แบบว่าถอดไว้ก่อนเตรียมแยกขายแต่ยังไม่ได้แยกสองเดือนผ่านไป ไอ้นัทเลิกงานไปซื้อของกินเป็นข้าวเที่ยงยามดึกมันเลิกงานประมาณเที่ยงคืนนะครับมันก็จอดรถไว้ที่หน้าเซเว่นสักพักมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน สี่คน มาจอดประกบข้างๆเวฟบังลมไอ้นัท ไอ้นัทก็ ชำเลืองดูอยู่ไอ้วัยรุ่นสี่คนนั้นมันก็แบบลุกลี้ลุกลน สักพักหนึ่ง มีกลุ่มใหญ่ๆมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์แบบประมาณสิบคันน่ะพุ่งเข้ามา ขี่เข้ามาตามไอ้วัยรุ่นสี่คนนั้นน่ะ มาจอดแบบจอดล้อมหน้าเซเว่นล้อมรถไอ้นัทไปเลย ไม่รีรอครับกลุ่มวัยรุ่นที่มาแบบกันสิบคันวิ่งพุ่งเข้าไปใส่ไอ้วัยรุ่นสี่คนนั้นวิ่งเข้าไปต่อยคือวัยรุ่นตีกันหน้าเซเว่นนะครับพูดง่ายๆแล้วมันมีคนหนึ่งที่แบบว่าเซ เซไปโดนรถไอ้นัทรถบังลมไอ้นัทเนี่ยรถบังลมไอ้นัทก็ล้มลงไปกับพื้นเลยแล้วกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคนเนี่ยมันก็ไปกระทืบไอ้คนที่นอนล้มอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็กระทืบรถบังลมคันนั้นด้วยเพราะมันเข้าใจว่ารถเวฟบังลมคันนี้เป็นรถของคู่อริ ก็กระทืบชุดสีแตกแข็งแตกตะกร้าเบี้ยว เละไปหมดเลยไอ้นัทยืนซื้อข้าวเซเว่นอยู่ เฮ้ย ตกใจรีบวิ่งเข้าไป อย่าทำรถผมอย่าทำรถผมอย่าทำรถผม เขาเกือบตีนัดด้วยแต่ว่าแบบมองเห็นไงว่าเออคนบ้านเดียวกันพอแยกย้ายเสร็จปุ๊บไอ้คนที่โดนโดนตีมันก็มันก็เจ็บแล้วเจ็บเจ็บหนักยังไม่ได้ทำอะไรสุดท้ายเขาก็แบบอาศัยเงามืดแล้วก็หลบหนีไปปล่อยไอ้นัท ให้อยู่กับเวฟบังลมที่นอนแอ่งแมงอยู่กับพื้นจากการสอบถามเรื่องราวไอ้คู่อริสี่คนเนี่ยมันหนีคนบ้านผมมามันเป็นคนอยู่หมู่บ้านข้างๆแล้วมันหนีวัยรุ่นบ้านผมมาแล้วรถมันมาน้ำมันหมดอยู่ตรงปตทนี้ มันมาน้ำมันหมดอยู่ตรงไอ้เวฟบังลมของไอ้นัทพอดี ขณะที่กำลังหนีๆมันหมดตรงนี้พอดีแม่งซวยชิบหาย แล้วคู่อริมันไม่เห็นพอดีแล้วคู่อริก็เลยกระทืบแม่งตรงนั้นรถก็พังหมดก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับรถไอ้นัทก็ยัง ขี่อยู่ทุกวันนะครับผมก็เห็นอยู่ทุกวันก็คิดถึงรถตัวเองอยู่ผมรู้สึกว่า กูคิดถูกหรือคิดผิดวะที่กูขายมันเนี่ยขายขายให้มันไปแบบรถกูไปอยู่อย่างนั้นแหละแล้วแบบถ้ารถมันพูดได้มันก็จะบอกไอ้ออยซีพีมึงเอากูกลับไปเดี๋ยวนี้นะเวลาผมแวะไปซื้อกับข้าวเนี่ย ผมก็จะขี่ไปดูเวฟบังลมคันนี้น้องผมมันทำงานอยู่อะไรว่า ดี ไอ วาย มันก็จะจอดเวฟบังลมคันนี้ไว้อยู่หน้า ดี ไอ วาย ผมก็จะชอบแบบว่าขี่รถวนไปดูรถตัวเอง ว่ามันแต่งอะไรไปบ้างเนี้ยมันก็เปลี่ยนล้อนะครับจากล้อน้ำเงินเป็นล้อสีเงินแล้วก็แบบว่าติดสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์เดิมๆของเวฟบังลม ติดสติกเกอร์เข้าไปสิ่งที่ผมแบบว่าบอกมันทุกวันก็คือคอท่อคอท่อของผมเนี่ยตอนผมขายมันมันจะเป็นคอท่อไทเทเนียมใช่ไหมครับ ล่าสุดตอนนี้มันกลายเป็นคอท่อช็อกโกแลตคือมันขี่ไปลุยน้ำลุยโคลนอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ล้างครับคอท่อแบบจากม่วงๆอ่ะแม่งเป็นสีน้ำตาลอ่ะ เห็นแล้วเจ็บใจแทนปกติคนมีท่อไทเทเขาจะทนุถนอมนะครับคุณจะเห็นแบบว่าคนดังๆใน TikTok ใช่ไหมมีท่อไทเทเขาจะแบบ มึงจะจับท่อกูเดี๋ยวท่อกูจะเป็นรอย มันจะเป็นรอยนิ้วมือเขาดูแลทนุถนอมอย่างดีตัดภาพมาที่นัดลุยคันแทนาลุยแบบหญ้าเศษหญ้าเศษขี้ดินเศษหินมีหินกระแทกคอท่อบุบคอท่อไทเทบุบโอ้โหแทบจะร้องไห้พวก swing arm พักเท้าอะไรเงี้ยผมเบิกใหม่ใส่หมดเลยนะอันนี้แล้วเลยนี่ผมไปดูล่าสุดไอ้สิ่งที่ผมเบิกใส่มา มันขึ้นสนิมหมดแล้ว มันกลายเป็นของเก่าไปแล้วนะครับ มันก็จะมันมันก็เป็นคนใช้ใช้รถนะครับมันไม่เหมือนผมนะผมคือผมจะจอดแต่อยู่ในบ้านนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยผมจะไม่ออกไปขี่เลยแต่น้องมันเป็นคนใช้จริงนะครับ มันก็ลุยรู้ๆกันฝนเมืองไทยมันมีกรด swing arm ก็ขึ้นสนิมพักเท้าที่ผมเบิกใหม่มาก็ขึ้นสนิม น็อตเลสที่ผมแบบซื้อมาใส่ข้างล่างใต้พักเท้ามันก็หมองหมดละ หมองหมดละก็ อ่ะมันก็เป็นทรัพย์สมบัติของเขาไปแล้วนะครับเราก็ทำได้แค่ ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงนะครับเราทำได้แค่นั้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันไม่ใช่ของเราเราปล่อยจากมือเราไปแล้วแล้วก็ให้มันอยู่เขา เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกทำยังไงก็ได้กับโลกของเขา